สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
คือวันนี้รู้ว่าพวกเรามากำหนดเห็นว่ามากัน30คนไม่ใช่เหรอคะ นับดูแล้วเนี่ยไม่ถึง20คนด้วยซ้ำนะที่แม่มอง10 15 20ประมาณนั้นเนาะ แล้วทีนี้ได้เวลาของแม่ตรงนี้แล้วจะทำอะไร พอไม่ถึงฟังเลยเหรอ ฟังได้เลยใช่ไหมเนี่ย ที่จริงคณะแม่ชีที่เนี่ยทำงานแทนแม่ได้ทุกคนแหละ ทุกคนคงได้เวลาจากแม่ไม่ได้ทั้งหมดแล้วล่ะตอนนี้พูดจริงๆนะ เราทำงานกันโดยมีทีมงานที่แข็งแรง แม่แนะนำว่า เดี๋ยวไปเดินเล่น แล้วก็การทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยมันก็คือมีความสุขในขณะที่ทำงานไม่ใช่รอว่าทำงานเสร็จแล้วจึงสุข เราหลายคนทำงานอย่างไม่รู้ว่าความสุขในขณะที่ทำงานมีค่ามากกว่าความสำเร็จของงาน เมื่อทำงานเสร็จแล้วได้ดังมาตรฐานอย่างที่เราปรารถนาแล้วเราถึงมีความสุข แล้วหลายคนก็ทำงานไปเครียดไปตกนรกไป กับการทำงานที่มันไม่เป็นดั่งใจ แล้วรอ เหมือนอย่าง นักศึกษาในมหาวิทยาลัยก็รอว่าวันไหนที่ได้พระราชทานปริญญาบัตรแล้วจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แต่ในระหว่างการเรียนก็แทบจะเรียกว่าเราแบบตายทั้งเป็นแล้วไม่รู้เลย มันต้องดูว่าความสุขอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้หรือเปล่า ความสุขในปัจจุบันขณะ ที่เรารักษาเอาไว้ในใจของเราเนี่ยแหละมีค่ามากกว่าความสำเร็จของงานที่คนอื่นจะตัดสินแล้วบอกว่าเราเก่ง เดี๋ยวแม่ชีก็จะทำเรื่องความสุขเล็กๆในใจ มีความสุขในใจที่จะทำให้ใครสักคนเป็นสุข กับความสุขที่รอให้ใครสักคนให้เราแล้วเราจึงเป็นสุข คนละเรื่องเลย ความสุขเล็กๆในใจของเรา ที่จะทำให้ใครสักคนเป็นสุข มันมีแล้วจากข้างในที่จะทำให้ใครสักคนที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ทุกข์เพราะเรา กับ การนั่งรอว่าเราต้องได้ จากใครสักคนหนึ่ง แล้วเราถึงจะสุขเมื่อเราได้ ใครเป็นอิสระกว่ากัน คนที่หนึ่งหรือคนที่สอง จงเป็นบุคคลประเภทกลุ่มแรก ทำงานอย่างมีความสุขที่ได้ทำขอบคุณงานเพราะมีงานเราจึงเป็นสุข งานไม่ได้ทำให้เราเครียดงานไม่ได้ทำให้เรา มีชีวิตที่ ไม่รัก ตัวเอง ในแต่ละขณะของงาน แต่รอว่าเมื่อเราทำงานนี้แล้วมีมาตรฐานของการวัด จากสังคมภายนอก แล้ว ตัดสินเราหรือยกย่องเรา หรืออาจจะให้คะแนนเรา แล้วก็บอกว่า เราเป็นสุขได้แล้วเพราะเราผ่านแล้ว แม่ไม่เชื่อว่าคนที่ทำงานไปเครียดไปและมีมาตรฐานที่จะ ทำให้งานสำเร็จแต่ตัวเองเครียดเนี่ย จะเป็นความสำเร็จของงานจริงๆเรามักจะพบว่าคนที่มีมาตรฐานแล้วทำงานอย่างเครียดไปเนี่ยมักจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน แล้วงานก็กลายเป็นความเหงาของชีวิตทั้งๆที่วันหนึ่งเนี่ยมีเวลาทำงานเยอะมากแต่เวลาทำงานนั้นกลับกลายเป็นไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ที่จะทำงานอย่างเป็นสุขแล้วสนุกในขณะที่ทำงานแล้วใช้เวลาในการทำงานนั้นแหละยกจิตวิญญาณของเราให้สามารถที่จะอยู่กับคนอื่นได้อย่างเคารพหัวใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่น งานจะไม่ใช่เป็นปัญหาแต่งานเป็นรากฐานแห่งการปฏิบัติธรรม จงทำงานอย่างเป็นพื้นฐานแห่งการเฝ้าดูจิตรู้จิตให้ติดต่อเพื่อจะทำให้จิตของเรานั้นมันร่าเริงควรกับการงานเขาเรียกเตรียมจิตคือทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวเนี่ยให้ร่าเริงอยู่ในขณะที่เราได้ทำงานเราจึงขอบคุณงานเพราะงานทำให้เราร่าเริงถ้าอย่างเงี้ยแม่ว่ามันประสบความสำเร็จนะ แล้วมันไม่กระทบกระทั่งกันด้วย และไม่ว่าเราจะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้จะเป็น ข้าราชการหรือลูกจ้าง หรืออะไรก็ตามที่เขาสมมุติในบทบาทนั้นแต่สิ่งเหล่านั้นมีบุญคุณทั้งสิ้นเพราะมันทำให้เราได้ รู้ทันจิตรู้ทันกายรู้ทันใจรู้ทันในที่นี้ก็คือมีสิ่งที่ มีอยู่จริง แล้ว มีอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็นจริงๆอ่ะ เคยเห็นชีวิตที่มี ความเร่าร้อนแล้วเหมือนตายทั้งเป็นอ่ะชีวิตเหมือนไม่มีนะ มีงานแล้วเบื่องานเนี่ยงานเหมือนไม่มีนะ มีคนแล้วเบื่อคนเนี่ยคนนั้นไม่มีนะ อยู่กับใครแล้วเหม็นหน้าไอ้คนนั้นนะคนนั้นนะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเรานะอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่า แล้วมาเนี่ยทำงานที่เดียวกันหรือเปล่าคะ เบื่อกันไหมคะ ทะเลาะกันไหมคะ ที่จริงเราไม่ต้องเห็นตรงกันก็ได้แต่ เคารพในความต่างและใช้ความต่างนั้นทำให้เกิดศักยภาพในการทำงานร่วมที่ทำให้เกิดความ สำเร็จ เพราะคิดต่างเนี่ยแหละงานจึงละเอียด คิดเหมือนกันบางทีมักง่าย ทะเลาะกันในที่ประชุมเสร็จแล้วมีความสุขที่จะได้ทำงานจากข้อตกลงในประชุมที่ทำให้ งานมันรอบคอบขึ้นเพราะคิดต่างมันจึงคมขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกปัญญาชน อย่างเงี้ยเขาเรียกทำงานอย่างอริยชนทำงานอย่างคนที่เป็นอริยะคือคนที่ประเสริฐ แม่อยากจะขยายสิ่งที่แม่พูดเป็นรูปธรรม โดยที่แม่อาจจะไม่ได้ลงสอนเองแต่ว่า คณะแม่ชีที่จะรับมอบหมายจากสังฆะเมื่อคืนนี้คือเรื่องนี้เราเข้าที่ประชุมนะคะเวลาเราจะตั้งรับใครมันจะผ่านที่ประชุมว่านี่ใครจะเป็นคนทำงานเรื่องนี้เพราะเรามีแขกทุกวันเลยค่ะ วันนี้ทั้งหมด4จ็อบ นะตรงนี้วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แบบเช้าไปแล้ว2เนี่ยยังอยู่อีก1แล้วก็แม่มีนัดอีก1แล้วนี่อีก1เนี่ย5แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็อยากจะบอกว่า ทีมงานของแม่เนี่ยเป็นทีมงานที่ไว้ใจได้ ส่งไม่เสร็จเป็นนิดเดียวแม่ยังลงให้เลยเนี่ย จริงกำหนดไม่มี เพราะว่ามันนัดกันมาเยอะมากแต่ว่าแม่มองว่าสิ่งที่แม่พูดสั้นๆใน20นาทีเนี่ยเดี๋ยวแม่ชีกระหลงจะพาให้เดินเล่น และเราจะทำเรื่องความสุขเล็กๆเดินอย่างมีความสุขเล็กๆในใจเดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินเดินอย่างคนที่มีเท้ากระทบพื้นจิตรู้ตื่นและเบิกบานเดินอย่าง ไม่รอว่าเมื่อไปถึงเป้าหมายแล้วจึงสุข อย่างเงี้ย เนี่ยสรุปเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย แม้กระทั่งการเดินเนี่ยถือเป็นงานอย่างหนึ่งที่จะดูจิตรู้จิตให้ติดต่อว่าเท้ากระทบพื้นจิตรู้ตื่นและเบิกบานในปัจจุบันขณะดีหรือเปล่า แล้วเนื่องจากคนไม่มากก็ดีด้วย มันก็เดินสบายเดินเข้าไปในป่าเนี่ยค่ะเขากำลังทำ ที่ระบายน้ำกันอยู่สบายเลย บ้านแม่สงบข้างในยิ่งสงบใหญ่ จะชอบซะด้วยซ้ำนั่งๆเนี่ยพูดไปยาวอีกสัก20นาทีจะง่วง คือตามกติกาคือบ่าย 2 โมงก็เดินเล่นนะคะ ต้องทำงานตามที่มันมีบางคนก็อาจจะมาอยู่ด้วยอาจจะไม่ได้มาจากธกส.หรอกแต่มาแวะแวะมาแม่ก็เดินอ่ะวันนี้มีกี่คนก็เดินหมด อย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนมาเป็นสมาชิก แล้วก็อยากจะขอให้แม่ชีพิสมัยทำเรื่อง ความสุขเล็กๆหลังจากที่เดินแล้วก็คือ เราที่จริงเราควรจะนวดตัวกันก่อนที่จะเดินด้วยซ้ำไปนะ ขอให้คณะแม่ชีมาตรงนี้ได้ละ มานวดตัวก่อนกล้าหาญกันหน่อย ถ้าอย่างนี้เนี่ยแม่ต้องอุ้มไว้ ถ้ากรณีอย่างนี้นะแม่ต้องอุ้มไว้ เราต้องดูแลลูกของเรา ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ต้องจำเลย มาถึงแล้วพยายามเลี้ยงลูกของตัวเองไว้ก่อน อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของเด็กนะแต่ธรรมชาติของการเลี้ยงดูเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงเขายังไงเวลาที่เขาอยู่ในวงใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างที่เขาเลี้ยงก็ไม่ใช่เป็นความผิดของเด็ก ฉะนั้นก็ต้องสร้างวินัยไปเรื่อยๆ ให้รู้ว่าเวลาไหน เคลื่อนไหวได้เวลาไหน ต้องให้ความร่วมมือในการนั่งฟัง ดีมาก นั่นหมายความว่าโตแล้ว ถ้าเป็นเด็กที่ฟังรู้เรื่องและให้ความร่วมมือแสดงว่า หัวใจโตแล้วใช้ได้ รู้ตัว ยกมือขึ้น ว่าโตแล้วดีมาก แสดงว่ารู้ตัว ทีนี้วันนี้เนี่ยที่จะคุยกันในสัก45นาทีนี้คุณแม่ก็จะพูดในประเด็นเดียวก็คือการให้การรับมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน เนื่องจากทุกวันที่25มกราคมเนี่ย คุณแม่ก็จะได้มีโอกาส ทบทวนว่า เราได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวที่มีสายสัมพันธ์ของการทำงานแล้วก็ความสุขความทุกข์ก็เป็นเรื่องที่ปุถุชนก็ต้องเรียนรู้ไปใครเรียนรู้ จนกระทั่งสามารถมองเห็นทุกข์แต่ไม่อึดอัดได้อันนั้นก็สามารถใช้งานเป็นฐานแห่งการภาวนายกจิตวิญญาณให้เติบโตในงาน เราจะถามว่าทำงานในเสถียรธรรมสถานเนี่ยสุขทุกข์อย่างไรก็คงถามไม่หมดในวงนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าใครที่จะเป็นผู้ที่จะกล้าหาญพูดก็จะส่งไมโครโฟนให้พูดนะ สัก 2-3 คนได้ก่อนที่จะพูดเรื่อง ความศักดิ์สิทธิ์ของการให้การรับ มีใครอยากพูดไหมเห็นความทุกข์ แล้ว อึดอัดกับมันหรือไม่อึดอัดกับมันในขณะที่เห็นอึดอัดนานอึดอัดสั้นหรือเดี๋ยวนี้โอ้ยชิวๆไม่อึดอัดแล้วปัญหามีอยู่แต่ว่าไม่อึดอัดแล้วใครอยากพูดไหมเนี่ยถ้านั่งตามอันดับอย่างเงี้ยนะได้ยินเสียงว่าใครมาก่อนนี่เขาเรียกว่านั่งตามพรรษาเลยนะ พรรษาของการอยู่ในเนี้ยนะคือหมายความว่า ก็ดูแล้วกันเนี่ยตั้งแต่แบบ คนมาตั้งแต่คนแรกจนถึงนี่เอาตีเธอมาที่หลังถังเหรอ โอ้ เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่นั่งนี้คุณแม่ไม่เห็นนะว่าใครมาก่อนมาหลัง ก็ คือถ้าจะให้ดูมันก็ดูหลายมิติมิติหนึ่งก็คือดูใครทำงาน ใครทำงานแล้วพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งแต่ถ้าเอาเรื่องมาก่อนมาหลังเนี่ยมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน กับนักบวชที่บอกว่าใครมาอยู่ก่อน เขาก็มีคำถามเลยนะว่าคนที่มาอยู่ก่อนมีคุณธรรมอะไร ที่จะคุยกับคนที่มาทีหลังได้บ้างเนี่ยถ้าเป็นนักบวชนะเขาจะบอกเลยว่าคนที่มาอยู่ก่อนหรือบวชก่อนเนี่ยมีคุณธรรมอะไร ที่อยากจะ แลกเปลี่ยนกับคนที่มาข้างหลังบ้างนี่เขาถามกันเป็นเรื่องคุณธรรมคำว่าก่อนหลังเนี่ย ไม่ได้ถามเรื่องทำงานมากทำงานน้อย งานมากน้อยเนี่ยบ้านนี้คงพอๆกันน่ะไม่มีน้อยหรอก ก็วันนี้เดิน บ้านตั้งแต่ ตี 5ทำวัดเสร็จแล้วฝนตกทุกจุดมี เรื่องที่ต้องแก้ไข พอเมื่อกี้เดินมาอ้าวทรายเต็มแล้วทางเดินเรียบร้อย ทางที่มันแฉะอยู่เมื่อเช้ามันหายไป ก็รู้ว่ามีคนทำ ไม่ต้องรู้ว่าใครทำก็รู้ว่าต้องคนในนี้แหละทำอันนี้คุณแม่ไม่ต้องมานั่งถามแล้วแต่คราวนี้จะถามเรื่องใจแบกทรายเมื่อกี้เป็นไง ทำไป ใจเบาหรือว่าทำไปอีกแล้ว ถ้าไม่บ่นฝนก็บ่นข้าพเจ้าหรือบ่นเพื่อนร่วมงานหรือบ่นแม้กระทั่ง อะไรก็ไม่รู้ข้างๆขู่ๆอ่ะ หรือบ่นเสียงตุ๊กแก อย่างนี้เป็นต้นนะใครอยากพูดไหม เอา จะเอาพรรษาแรกๆหรือจะพรรษาปลายๆฮะ เอาคนที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยสิ สุขทุกข์ยังไง เหมือนเดิม ไอ้คน ไม่พูดก็ไม่พูดอยู่นั่นแหละ มาคนสุดท้ายสิ ตี ไล่จากคนสุดท้ายจะได้ไม่ต้องถามว่ามีคุณธรรมอะไร คือถ้าจะถามหัวต้องถามมีคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยสะดุ้งตั้งแต่หัวไปเลยนะเอาหางแล้วกัน มาอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่กับคนเก่าๆแล้วเห็นคุณธรรมอะไรของคนเก่าๆเป็นที่ชื่นใจเอามองแบบ positive thinking เฮ้ยก็บอกมองบวก เดี๋ยวนี้คำว่ามองบวกรู้สึกกลุ่ม direct sale ใช้กันเราก็ลองเอามาใช้ดูบ้างก็ได้เรา direct อยู่แล้วอาจจะไม่เซลนะ อ่ะ
กราบสวัสดีครับคุณแม่แล้วก็ เพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ แล้วก็คุณยายด้วย ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับที่ได้พูดในวันนี้ ทุกคนก็ทำงานกัน ดีทุกคนนะครับ
นี่สมมติมาทีหลังเนี่ยนะ
ก็
ติดใจใครเป็นฮีโร่บ้างไหม ใครเป็นฮีโร่คือใครเป็นอัศวินในนี้มาถึงแล้วถ้าเจอคนนี้แล้วก็แหมมันจ้าบจริงๆเป็นแรงบันดาลใจ แต่หนีไม่ได้เลยเห็นคนนี้มันต้องรีบออกมาทำอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจมีไหม
ก็มีครับ
มีฮีโร่ในนี้เหมือนกันนะ
ครับ
จะเอ่ยเปิดเผยก็ได้นะเพราะเรามองบวกไม่ได้บอกให้ด่าใครนะไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ก็คนแรกก็คงจะเป็น พี่ชมอะครับลุงชม ครับแล้วก็ ลุงโอง ครับ ก็ ประทับใจการทำงานกันคือว่า ช่วยกันดีครับ มีปัญหาก็คือคุยกัน แก้ปัญหากัน ตามระบบงานที่มันจะต้องทำกันนะครับ แล้วก็มี ขมิ้นน้ำมิ้น <laughs> น้ำมิ้นอีกคนหนึ่ง ครับ เป็นคนที่ขยัน คนหนึ่งที่ผมดู การทำงานนะครับ
ก็แสดงว่าพวกพรรษาเก่าๆนี่ก็ดูจะมี คุณภาพอยู่ถูกไหม
ครับ
แล้วถังสิถัง เอาสัก3เสียงพอเอาหางไปแล้วละ ถังมานี่ใครเป็นฮีโร่หรือว่ารู้จักใครทั่วหรือยังหรือรู้แต่กล้อง รู้จักแต่กล้องยังไม่รู้จักใครเลยไม่เคยเงยหน้าออกจากเลนเลยหรือยังไงสิ
ครับสวัสดีคุณยายแล้วคุณยายตุ๋ม
ลอง
แล้วก็พ่อป้าลุงลุงเพื่อนๆทุกคน
อย่างเงี้ยถังอิ่มแน่เลยป้าป้าลุงลุงเนี่ยเรียบร้อยที่เนี่ยใครแบบมาแบบประมาณนี้แล้วก็อ้วนพรีใช่ เข้าใจเข้าใจใช้ได้
ครับแล้วก็จากที่มาอยู่ที่นี่ครับก็ สิ่งแวดล้อมก็ไม่ต้องพูดถึงก็เป็นที่รู้กันอยู่ดีว่ามันดีมาก แล้วก็ แต่ที่ผมประทับใจทุกคนที่อยู่ในนี้ข้างในครับ
ไม่ต้อง
เพราะว่า
หวานโปรยหรอก
คือ
ยกเว้นอาจารย์เซ้งนะห้ามพูดนะเพราะเนี่ยอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์เซ้งภรรยาและครอบครัวนี่ไม่ต้องพูดนะ เอาคนอื่นนอกห้องนั้นน่ะนอกห้องนั้นน่ะ
ครับก็ทุกคนผมมีความเชื่ออยู่อย่างว่าคนเราที่จะมาเจอกันได้ครับ ต้องมีอะไร สักอย่างที่คล้ายกันนะครับ ก็
น้ำติดคอเลย
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งฮะ ที่ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็ที่นี่ก็คือ ทุกคนมีส่วนที่คล้ายกันก็คือทุกคนมีจิตใจดีครับ แล้วก็ ถึงแม้ใครบางคนที่จะแบบไม่ คิดว่าอาจจะไม่มีสิ่งที่ ไม่ดีแต่ก็ผมว่าเขามีส่วนที่ดี แต่คนที่นี่ก็ทุกคนจะติดขี้อายนิดนึง ครับแต่ทุกคนจิตใจดีครับ
รวมทั้งถังด้วยขี้อาย
ผมก็ขี้อายครับ
คนขี้อายก็เลยมองทุกคนขี้อายหมดจริงเหรอที่เนี่ยขี้อายเหรอ ลองแล้ว
อาจจะเพราะอย่างนั้นครับผมเป็นคนขี้อายหรือของคนอื่นขี้อายหรือเปล่า แต่
มีใครมองว่าถังหล่อขึ้นไหมฮะ วันแรกตั้งแต่มาจนวันนี้ใครว่าถังหล่อขึ้นมีไหม ยกมือ ลุงว่าอย่างนั้นนะ แสดงว่าที่เนี่ยอาหารดีดูสิเลือดฝาดนะ มาอยู่กี่เดือนเนี่ย ถัง
4 เดือนครับผม
4 เดือนแหมเธอพูดฉันนะแบบน้ำติดคอเลยนึกจะบอกว่ามีใครมาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีใครเป็นญาติใครก็ติดคอบอกมีคุณสมบัติคล้ายๆกันพูดถูก มีส่วน หนึ่งคือจิตใจดีทำงานเก่งไม่เก่งอีกเรื่องหนึ่งจิตใจดีเนี่ยมาจริงไหมจ๊ะ
ครับผม
จับกล้องเนี่ยทำนู่นนี่เนี่ย ได้เรียนรู้ธรรมะอะไรเห็นตอนเช้าๆมาเดินดูนกดูดอกไม้เนี่ย
อืม ยังไม่เห็นครับ <laughs> ถ้าจากภายนอกผมไม่ค่อยสังเกตผมสังเกตที่ บุคคลมากกว่า
อ๋อยังไม่เห็นจากดอกบัวนกอะไรเงี้ยนะเห็นเป็นงานนะ
ครับ ครับผม
อีกคนหนึ่งกระเถิบต่อไปสิ รุ้ง
รุ้งค่ะคุณแม่ค่ะ
รุ้ง รุ้ง
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณยายตุ๋มแล้วก็ชาวชุมชนทุกท่านนะคะ ก็ เข้ามาทำงานตรงนี้จริงๆแล้วก็มีความทุกข์เข้ามาค่ะ นะคะทุกคนอาจจะมีความทุกข์แต่ จะไม่เท่ากันนะคะ แต่ลุงมีความทุกข์แล้วก็ได้เข้ามาตรงนี้แล้วก็ความทุกข์มันก็หายไปอะค่ะที่ได้เข้ามาตรงนี้ มันเหมือนเป็นการเยียวยารักษาจิตใจของเรานะคะให้กลับมาแบบ ดีขึ้นนะคะ จากที่ จิตใจเรามันแย่นะคะ เคยแย่แล้วคิดว่า คงคิดว่า <laughs> มันคงไม่มีอะไรที่แย่กว่านี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยอมรับว่าเข้ามาตรงนี้แล้วก็อบอุ่น เพราะว่าทุกคนน่ารักทุกคนนะคะ ก็พูดคุยสนุกสนานแล้วก็เป็นที่ปรึกษากับน้องๆหรือพี่ๆทุกคนก็แฮปปี้ทุกคนค่ะ คุยได้
เห็นระยะหลังมายืนรดน้ำต้นไม้มากขึ้น
ค่ะ
เวลารดน้ำต้นไม้รู้สึกยังไง
ก็ได้คิดทบทวน ว่า เราเข้ามาในนี้เราทำเพื่ออะไร นะคะ แล้วเราทำไปทำไม ก็ได้ความคิดเยอะเลยค่ะว่าอ๋อเรามาตรงนี้เรามาทำเพื่อ ชุมชน แล้วก็ ทำให้จิตใจเราดีขึ้น แล้วก็ได้ความคิด ในการวางแผนอนาคตข้างหน้าว่า เราจะทำอะไรต่อไป นะคะ ก็มีความสุขแล้วก็ยินดีนะคะที่จะได้ทำทุกๆอย่างในนี้ ไม่ว่าจะเป็นกวาดพื้นหรือว่าเก็บใบไม้หรืออะไรเงี้ยก็มีความสุขค่ะ
เราก็ได้ฟัง3ตัวแทนนะซึ่งเราก็มีเวลาที่จะไม่พยายามเลิก เกิน6 โมงเพราะว่า มันหิวข้าวเข้าใจก็เป็น3ตัวแทนสำหรับคนใหม่จริงๆนะ ทีนี้คุณแม่ก็ อยากจะขอบคุณว่าพวกเราจะมาเนี่ยด้วยอะไรเป็นเหตุก็ช่างเถอะ บางคนก็มาเพราะสุขก็มี บางคนมาเพราะทุกข์ก็มี บางคนมาเพราะ อยากเรียนรู้ก็มีหรือบางคน ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรได้หรอกแต่ว่า อยาก ช่วยอ่ะ ก็คิดว่ามาช่วยก็ มีหลาย เหตุปัจจัยแห่งการมา แต่จริงอย่างที่ถังก็พูดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้ามันมาอยู่รวมกันในที่ที่หนึ่งได้เนี่ยมันต้องมีธรรมชาติบางอย่างที่คล้ายกัน บางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมด แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมไอ้บางอย่างนี้ต้องมาอยู่รวมกันก็ต้องพูดตามเหตุปัจจัยพระพุทธศาสนาไม่ช่วยเรื่องบังเอิญ ตามเหตุปัจจัยก็คือเราต้องทำอะไรมาไม่มากก็น้อยร่วมกัน โดยเฉพาะให้สังเกตว่าถ้าเรารู้สึกมีจิตใจขุ่นมัวกับใครในนี้ บ่อยๆมากๆในต้องรีบตั้งท่าไว้ให้ดีเชียวเดียวนะว่าอันเนี้ยมันคงมาหลายหลาย วัฏฏะมันคงซับซ้อนมาหลายภพหลายชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรามาแล้วเราผูกพันกับใครในเชิงลบ ที่เนี่ยมันเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นที่ที่มาเพื่อให้โอกาสเราได้แก้ไข ไอ้ความรู้สึกอันเนี้ยของเรา ในทางเดียวกันในทางตรงกันข้ามแต่ลักษณะเดียวกันก็คือว่าถ้ามาแล้วรู้สึกมันถูกชะตาอย่างเมื่อกี้เนี่ย ตี เนี่ยฉันไม่จำชื่อเธอไม่ได้แต่คุณตีมันฉันจำได้คุณตี ถ้าคุณตีนี่จะจำได้เลย คุณตีคะเมื่อกี้นี้ที่บอกว่ามาแล้วถูกชะตากับขมิ้นขยันอย่างเงี้ยก็แสดงว่าชาติก่อนๆนู้นเนี่ยตีกับขมิ้นต้องเกื้อหนุนไปในฝ่ายที่ดีด้วยกัน แต่ถ้าบอกว่าอุ้ยมองไปที่ลุงประสิทธิ์แล้วรู้สึกหงุดหงิดทุกเช้าทำงานกับลุงประสิทธิ์หงุดหงิดอันนี้กับลุงประสิทธิ์ในอดีตชาติก็คงเอาเรื่องกันมาพอสมควร เพราะฉะนั้นเวลามาทำงานที่เนี่ยมันก็เหมือนให้เราเห็นอดีตน่ะ มีปัจจุบันไว้แล้วย้อนเห็นอดีตเลย เนี่ยถ้าคุณแม่มองเห็นปุ่มมันนั่งท่านี้แล้วคุณแม่หงุดหงิดเนี่ยสงสัยตอนนั้นน่ะไม่เรากับมันต้องเป็นลูกหลานกันแล้วเข็นกันมาด้วยเรื่องนี้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังแบบต้องเข็นกันอีกนี่จะเข็นกันแบบให้มันคมขึ้นหรือว่าจะเข็นกันให้มันเป็นลูกข่างที่แตกไปเลยก็ขึ้นอยู่กับสัมมาทิฏฐิในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำงานกับใครจะได้กินข้าวกับใครจะได้พูดกับใคร จะได้ พูดจริงๆนะคะแก้ปัญหาร่วมกับใครมาเนี่ยคนเหล่านี้คือคนที่เคยทำอย่างเงี้ยในอดีตมาแล้วทั้งนั้น เพียงแต่ใครจะมีปัญญาในปัจจุบันนี้ซึ่งในอดีตอาจจะไม่ได้ทำในสวนธรรมนะอาจจะทำในบ้านในซ่องในร้านค้าหรือในอะไรก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในอดีตเราเคยเป็นอะไรนึกออกไหม แต่ว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันชาติเนี้ยขณะเนี้ยเรากำลังทำงานร่วมกันในสถานที่ที่เรียกว่า สวนธรรม มันน่าจะเป็นโอกาสไหมที่เราจะใช้สวนธรรมแห่งเนี้ยทำให้ปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นที่รื่นรม เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย มีอดีตจะเป็นยังไงมาด้วยกันก็ตามแต่ปัจจุบันเนี้ย เราจะตั้งรับสิ่งที่เรากลับไปแก้ตัวไม่ได้ในอดีต ด้วยการตั้งรับสิ่งที่เราแก้ตัวไม่ได้แต่เราแก้ไขได้โดยการตั้งรับในปัจจุบันเวลาคุณแม่สอนก็สอนอย่างนี้แหละว่าอย่าทำให้ใครเจ็บปวดเพราะฉะนั้นอย่าทำงานกับใครหงุดหงิด อย่าทำให้ใครที่อยู่ข้างหน้าเราไม่เป็นคนพิเศษสำหรับเรา ก็เพื่อที่จะทำให้เกิดการไม่เบียดเบียนกันแล้วก็ทำให้เกิดความร่าเริงโดยธรรมที่จะทำงานให้มีความสุขร่วมกันคุณแม่สอนคนอื่นก็หมายถึงอย่างเงี้ยสอนพวกเธอก็หมายถึงอย่างเงี้ย
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ